สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ช่องยายวันพาส่องเลขเป็นช่องแบ่งปันตัวเลขแบ่งปันแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็สิได้นำแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลมาฝากมาตอนมาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้เบิ่งได้ชมอีกคือเก่าแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ช่องยายวันพาส่องเลขให้นำเด้อค่ะพี่น้องค่ะเพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆเนาะค่ะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ ก็สิเอา แนวทางของ อาอาจารย์พี่ค่ะพี่น้องค่ะ เลขสองตัวบนสองตัวล่างอาจารย์พี่งวดประจำวันที่สิบหกเดือนห้าปีหกสี่ เอามาฝากมาตอนเพื่อนๆได้เบิ่งได้ชมกันค่ะพี่น้องค่ะ สองตัวบนแปดสองแปดสามศูนย์สองแล้วก็ศูนย์สามค่ะพี่น้องค่ะ สองตัวล่างก็สิมีศูนย์แปดสามแปดห้าแปดแล้วก็เจ็ดแปด เลขห้าแปดนี่รู้สึกว่าชนหลายสำนักมากแล้วก็ดังมากมากมากถึงมากมากด้วยค่ะพี่น้องค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เลขมันดัง กับบ่ฮู้ว่ามันสิมาหรือบ่มาเนาะค่ะพี่น้องค่ะ มันชนหลายสำนักเกิน เอาให้เบิ่งชัดๆค่ะ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยค่ะอาจารย์พี่ขออนุญาตนำมาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้เบิ่งได้ชมได้ รับชมรับฟังกันค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับคลิปนี้เสียมาให้เบิ่งสาม แอดค่ะพี่น้องค่ะสามแอดสามแบบสามฉบับค่ะพี่น้อง ต่อไปเป็นของอ่าย่ออินเตอร์ค่ะพี่น้อง อันนี้เป็นของย่ออินเตอร์ ของเพิ่นกับเขาดีเดินดีอยู่ค่ะพี่น้องค่ะงวดที่แล้วหลุดเนาะค่ะ งวดนี้เอามาให้เบิ่งใหม่เพื่อ มี เอฟ ซี ท่านใด อ่าท่านติดตามของแอด อ่าย่ออินเตอร์อยู่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ สำหรับเลขอ่าบน เพิ่นให้วิ่งเจ็ดกับห้า เพิ่นให้อ่าสามเจ็ดห้าแล้วก็สามเจ็ดเจ็ด เจ็ดสามเจ็ดห้าแล้วก็เจ็ดเจ็ดค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับวิ่งบนเพิ่นนะคะเด้ออันนี้เลขบนนะคะ แล้วก็มีอ่าเลขล่างเอา ตัดให้เบิ่งสองท่อนค่ะพี่น้องค่ะตัวหนังสือมันน้อยเนาะขยายให้เบิ่ง อย่างพี่น้องบ่เห็นค่ะล่างให้วิ่งหกค่ะหกเจ็ดหกแปดหกเก้า ระวังหก หกค่ะพี่น้องค่ะระวังเบิ้ลหกหก ต่อไปเป็นของอ่า พี่ใหญ่ค่ะพี่น้องค่ะ พี่ใหญ่นี่ให้ วิ่งสองค่ะพี่น้อง เลขชนเพิ่นเพิ่นมีหลายสูตรชนสอง ชนสองบนเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ชนสองบนงวดประจำวันที่สิบหกเดือนห้าปีหกสี่ภายในสองเจ็ดสองแปดแล้วก็ เจ็ดสองแปดเลขหางเดียวโดดๆค่ะพี่น้องค่ะ อ่าแปดห้าห้าแปดมันดังเนาะค่ะเอาสองแปดไปแทนค่ะพี่น้องค่ะ อย่าลืมนะคะสองแปดแปดสองเจ็ดสองแปด เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นำเด้อค่ะพี่น้องเด้อโชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่หนึ่งค่ะเจอกันคลิปหน้าเนาะจ้าพี่น้อง